ต่อไปนะคะ ความเพียรสามบทที่หกค่ะ เพียรสามบทที่หก บทที่หก ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา พาราณสิยังวิหรติ อิสิปตเนมิคทาเย ตัตระโขภควา ปัญจวัคคีเยภิกขุภิกขูอามันเตสิ เทวเมภิกขเวอันตา ปัพพชิเตนะ นะเสวิตัพพา โยกะจายังกาเมสุ กามสุขัน ลิกานุ โยโคหีโนคัมโม โป ถุชชะนิโก อนะริโยอนันต สันหิโตโยจายัง อัตตกิละ มะ นุ โยโคทุกโขอนะริโย อนัตถ สันหิโตเอเตเตภิกขเว อุโภ อันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิ สัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุป สมายะ อภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมา จะสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณี อุ ป สมายะอภิญญายะ สัมโพธายะนิพพานายะ สังวัตติ อายะเมวะอายะอริโย อัฏฐังคิโกมัคโคเสยถีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัป กัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติ สัมมาสมาธิอะยัง โขสาภิกขเวมัชฌิมา ปฏิปทาอัฏฐาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุ กรณี ญาณกรณีอุปสมายะ อภิ อภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทัง อิทังสังโฆ อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขา อะริยะสัจจัง ชาติปิทุกขา ชะราปิทุกขา มะระณัมปิทุกขัง โสกะ ปะทิ เทวะทุกขะโทมะ มนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปะโยโคทุกโข ปิเยหิ วิปปะโยโคทุกโข ยัมปิปิจฉังนะละตติละภติตัมปิทุกขัง สังขิเตนะ ปัญจุ ปาทานักขันธาทุกขา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโน โปโนภวิกา อันทิราคะสหคตา ตัตระ ตัตราภินันทินี เสยยะทีถัง กามตัณหา ภวตัณหา วิ วิภวตัณหา อิทัง โข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง โย ตัสสาเย เยวะตัณหายะ อเสสะวิราคะนิโรโธ จาโค ปะ ปะติ นิสสัคโค มุต ติ อนาคโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขนิโรธ คามินี ปฏิปทาอริย สัจจัง อะยะเมวะ อริ โย อัฏฐังคิโก มัค โค เสยยะ ถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมา สังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวาจาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขัง อริยสัจ จันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนะ นุสสุเตสุ สุธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิ วิชชา อุทปทิ อโลโก อุทปทิตังโข ปะนิทังทุกขัง อริยสัจจัง ปริญเญยันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโลโก อุทปทิ ตังโข ปะนิทังทุกขัง อริยสัจจัง ปะริญญาตันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะ อุทะปะทิ ญาณัง อุทะปะทิ ปัญญา อุทะปะทิ วิชชา อุทะปะทิ อาโลโก อุทะปะทิ อิทังทุกขะสมุทะโย อริยสัจจันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปะทิ ญาณัง อุทะปะทิ ปัญญา อุทะปะทิ วิชชา อุทะปะทิ อาโลโก อุทะปะทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะสมุทะโย อริยสัจจัง ปาหา ปะหาตัพพันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปะทิ ญาณัง อุทะปะทิ ปัญญา อุทะปะทิ วิชชา อุทะปะทิ อาโลโก อุทะปะทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะสมุทะโย อริยสัจจัง ปะหิ นันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปะทิ ญาณัง อุทะปะทิ ปัญญา อุทะปะทิ วิชชา อุทะปะทิ อาโลโก อุทะปะทิ อิทังทุกขะนิโรโธ อริยสัจจันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปะทิ ญาณัง อุทะปะทิ ปัญญา อุทะปะทิ วิชชา อุทะปะทิ อาโลโก อุทะปะทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรโธ อริยสัจจันสัจจัง สัจจิกาตัพพันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปะทิ ญาณัง อุทะปะทิ ปัญญา อุทะปะทิ วิชชา อุทะปะทิ อาโลโก อุทะปะทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรโธ อริยสัจจัง สัจจิกตันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปะทิ ญาณัง อุทะปะทิ ปัญญา อุทะปะทิ วิชชา อุทะปะทิ อาโลโก อุทะปะทิ อิทังทุกขะนิโร ธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะ นุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชาอุทปทิอาโลโกอุทปทิตังโข ปะนิทังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวะภาเวตัพพันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปทิญาณังอุทปทิปะอุทปทิปัญญา อุทปทิ วิชชาอุทปทิอาโลโกอุทปทิตังโข ปะนิทังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญาอุทปทิวิชชาอุทปทิอาโลโกอุทปทิ ยาวิกีวัญจะเม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัฏฐัง ทวาทะสาการัง ยะถาภูตัง ญาณ ทัสสนัง นะสุวิ สุทธัง อโหสิ เนวะตาวะหัง ภิกขเว สะเทวเก โลเก สมาละเก สะพันมะเก สัสสะมะนะ พราหมณิยา ปชายะ สเท วนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัฏฐัง ทว ทวาทะสาการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อัฏฐาหัง ภิกขเว สะเทวะเก โลเก สมาละเก สะพันมะเก สัจจะมนะ พราหมณิยา ปชายะ สเทวะ มนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัญจัญญาสิง ญาณัญจะ ปะนะเมทัสสนัง อุทปทิ อุป อุ อกุปปา เมวิมุตติ อายะมันติมาชาติ นัตถิธานิ บุนับบุนัพพโลภโวติ อิท มะโล อิทิมะโวจะ ภควา อัฏฐมนาปัญจวัคคียาภิกขู ภะ คะวะโต ภา สิตัง อภินันทุง อิสมัน มิญจะ ปะนะ เวยยากะระณัสมิง ภิญญะมาเน อายัสมะโต โกณฑัญญัสสะ วิระชัง วีตะมะลัง ธัมมะจักขุง อุทะปาทิ ยังกิญจิ สมุทะยะธัมมัง สัพพันตัง นิโรธะ ธัมมันติ ปวัตติเตจะ ภะคะวะตา ธัมมะจักเก ภุมมาเทวา สัทธะมะนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณสิยัง อิสิปะตะเน มิคา มิคะทาเย อนุตตะรัง ธัมมะจักกัง ปวัตติตัง อัปปะ ติวัตติยัง สมะเนนะวา พราหมะเนนะวา เทวะนาวา มาเรนะวา ธัมมุนาวา เกนิจิวา โลกัสมินติ ภุมมานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา จาตุมหาราชิกาเทวะสัทธะมะนุสสาเวสุง จาตุมหาราชาชิกานัง จาตุมหาราชิกานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตาวิติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตาวิติงสานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ยามาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ยามานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ดุสิตาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ดุสิตาเทวานัง สัทธัง สุตวา นิมมานรตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ปะระนิมมิตวสวัตถีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปะระนิมมิตวาสวัตถีนัง วัตตีนัง เทวานัง สัทธัง สุตวา พรหมกายิกาเทวา สัทธม นุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณ สิยัง อิสิปะตะเน มิคะทาเย อนุตตะรัง ธัมมจัก กัง ปวัตติตัง อัปปะ ติวัตติยัง สมณเณนะ วา พรหมเณนะวา เทวานะวา วาเรนะวา พัมมุ นาวา เก นะกิวา โลกัสมินติ อิติหะเตนะ ขะเณนะ เตนะ มหุตเตนะ ยาวะ พรหม โลกาสัทโธ อัปปุคคัจฉิ อายัญจะทัสสะสหัสสี โลกธาตุสังกัมปิสัมป สัมปะกัมปิ สัมปเวทิ อัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโส โลเกปาตุระโหสิ อติกัม มาวะเทวานังเท วานุภานังอะถะโข ภควา อุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวัตตะ โพโกณฑัญโญ อัญญาสิ วัตตะโพโกณฑัญโญติอิติหิทัง อายัตมะโตโกณฑัญญัสสะอาอัญโยอัญญาโกณฑัญโญเตวะ เต วะวะ นามังอะหี อโหสีติ จบบทที่หก